สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
เครดิต BUREAU นะครับกับห้า
ครับ
ข้อที่ควรรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเครดิต BUREAU นั่นเองนะครับ
ครับผมวันนี้เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าเรื่อง
ครับผม
เรื่องเครดิต BUREAU คือ
เครดิต BUREAU นะครับ จริงๆ ถ้าเราพูดกันแบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับมันก็คือบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่ชื่อว่าบริษัทเครดิต
อืม
BUREAU แห่งชาติ
ครับ
นะครับ หรือว่าชื่อตัวย่อภาษาอังกฤษคือ เอ็น ซีบี
เอซี
นะครับ National Credit Bureau นั่นเอง
บี ใช่
เจ้าตัวบริษัทนี้เนี่ยก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บฐานข้อมูลของลูกค้าสร้างเป็นสถานะเอาไว้นะครับก็จะมีชื่อมีนามสกุล
อือฮึ
แล้วก็มีสถานะ
อือฮึ
การส่งเครดิตลงมานะครับกรณีที่เราไปยื่นสินเชื่อใหม่เข้าซื้อรถเพิ่มหรือว่าซื้อบ้านนะครับ
ครับ โทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์หรือบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อนะครับ
อืม ทุกอย่างครับ
ทางไฟแนนซ์หรือว่าทางสินเชื่อเองนะครับ ก็จะขอเข้ามาตรวจสอบข้อมูลของเรา
อืม
ผ่านบริษัทเครดิต BUREAU นี่เองนะครับ
อื
ก็จะมาดูว่าพฤติกรรมในการส่งสถานะของลูกค้าเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ม
ประวัติการส่งดีหรือเปล่า
อือฮึ
หรือว่ามีการส่งล่าช้าบ้าง หรือประวัติเสียไปเลย นี่ก็จะขึ้นอยู่กับสินเชื่อไว้ประกอบการพิจารณานั่นเองนะครับผม
แล้ว BUREAU เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงอ่ะ
ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับในการที่จะประกอบการพิจารณาสินเชื่อนะครับ
อืม
เพราะว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยก็จะเข้าไปดูสถานะการผ่อนของเรา
อืม
ประวัติการผ่อนของเรานั่นแหละนะครับว่าเรามีประวัติที่การส่งมาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ดีหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าผ่อนดีผ่อนตรงตลอดก็คือถือว่าเป็นลูกค้าเกรด
อืม
A ของเขาละนะครับ อันนี้ก็คือสินเชื่อมันก็จะปล่อยง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลับกันถ้าเกิดว่ามีประวัติที่ไม่ค่อยดี
อ๋อ อือฮึ
นะครับ ส่งอาจจะล่าช้าบ้างขาดส่งบ้าง หรือว่ามีปล่อยรถยึดปล่อยยึดบ้าน
อืม
พวกนี้ก็อาจจะขึ้น blacklist บูโรนะครับก็คืออาจจะกู้ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ
อ๋อ อยู่ที่เราแล้วทีนี้
ใช่ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับ เป็นอันดับต้นๆของที่ Finance จะพิจารณาสินเชื่อเลยทีเดียว
ครับผมแล้วไอ้
นะครับ
BLACKLIST กับ BUREAU เนี่ยมันต่างกันไหม
จริงๆแล้วนะครับคำว่า BUREAU กับ BLACKLIST เนี่ยมีความหมายต่างกันชัดเจนนะครับ
อืม
แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้คำผิดไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าติดเครดิต BUREAU
อืม
นะครับคำว่า BUREAU จริงๆแล้วมันคือประวัติการชำระมันคือสถานะนะครับ มันมีทั้งดี
คนกลัว
อ่ามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
อ่าครับผม
นะครับแต่ว่าคำว่า blacklist เนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าคือ
ติดแน่นอน
ติดแน่นอน
บัญชีดำ
บัญชีดำเลยนะครับ
อืม
หลายคนอาจจะใช้คำผิดไปนะครับ ก็คือติด BUREAU ก็จริง แต่ว่าติดในแง่ที่ดีหรือว่าแง่ที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าคำว่า blacklist นะครับ ก็คือถูกขึ้นบัญชีดำกู้อะไรได้อีกนะครับอันนี้ก็แค่แยกความหมายให้ออกแล้วกันนะครับ
ติดแน่นอน ครับผม อืมได้แล้วถ้าเราติดเราอยากรู้เนี่ยว่าเราติดหรือเปล่าไอ้พวก BLACKLIST หรือ
ครับ
BUREAU อะไรเงี้ยเราสามารถเช็คได้ที่ไหนบ้างอะครับ
เช็คได้ครับผมนะฮะเราก็เช็คได้ตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสของบริษัทเลยนะครับ ก็จะมีหลายที่เลยด้วยกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ บี ที เอส ศาลาแดงนะครับ บี ที เอส หมอชิต
อือหือ
นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นห้าง เจ เจ New ที่นวนครนะครับ แต่ว่ามันมีอัปเดตหลายจุดเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ Google Map ไว้ให้ว่ามีที่ไหนกันบ้างนะครับ
ครับผม
ว่าถ้าใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ส่วนการเช็คนะครับ ก็คือเตรียมบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็รอประมาณ สิบห้า นาที
อืมบัตรประชาชนหนึ่งใบกับเงินหนึ่งร้อยบาท
นะครับก็จะทราบผล ครับ
รอสิบห้านาทีครับ
ครับผมก็เขาก็จะให้เจ้าหน้าที่ก็จะให้ซองสีขาวๆมานะครับด้านในก็จะเป็นสถานะเครดิตของเราทั้งหมดเลยนะครับ
เออแล้วก็ถ้าไม่อยากติด BLACKLIST เนี่ย
ครับผม
เราควรต้องทำยังไงบ้างครับผม
ถ้าไม่อยากติด BLACKLIST นะครับอย่างแรกอันดับต้นเลยก็คือเราต้องส่งประวัติการส่งให้ดีไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราส่งกำหนดวันที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องพยายามส่งให้ตรงภายในวันที่หนึ่งตลอด
อ่าครับ อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะมีล่าช้าบ้างเล็กน้อย สองสาม วัน สี่ วันนะครับก็จะอนุโลมให้นะครับก็ยังไม่ถือว่าติดล่าช้าแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันชนรอบอีกรอบหนึ่ง
อืม อื ม อืม
นะครับถึงเช่นเราส่งวันที่หนึ่งเดือนมกราแต่เราขาดส่งไปเลยนะครับ
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือนเลยอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการส่งล่าช้าภายใน สามสิบ วัน
ครับ
มันก็อาจจะเกิดค่าปรับนะครับแล้วก็อาจจะเกิดค่าทวงถามด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าบัญชีอาจจะเดินไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นแล้วการพิจารณาสินเชื่อในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะยากขึ้นอาจจะติดปัญหาตรงนี้มากขึ้นแล้วก็
ค่าทวงถามหนี้ใช่ไหมอ่า อืม มันจะอยู่ในประวัติ BUREAU ใช่ไหมตรงนี้เพราะเรามันมันจะบอกหมดว่าประวัติเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ครับ ใช่แล้วถ้าเราส่งตรงตลอดก็จะขึ้นว่าส่งดีตลอดแต่ถ้าเกิดว่าเรามีล่าช้าภายใน
อ่า อืม
สามสิบ วันภายใน หกสิบ วันภายใน เก้าสิบ วันมันก็จะขึ้นสถานะบอกว่าคนนี้บุคคลนี้มีการส่งล่าช้าเกิน สามสิบ วันนะเกิน
อ๋อ
หกสิบ วันนะนะครับเพราะนั้นแล้วการพิจารณาสินเชื่อในครั้งต่อๆไปมันก็จะยากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ขอฝากไว้สำหรับคนที่กังวลนะครับว่ากลัวตัวเองติด
อืม
BLACKLIST หรือเปล่านะครับ
ครับ
ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าการทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับควรที่จะทำด้วยบุคคลคนนั้นคนเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเออเราไปกู้ให้เพื่อนหรือว่าอาจจะไป
อื ม พวกให้เซ็นแทน
ใช่เซ็นกู้ร่วมอย่างเงี้ยนะครับไปกู้ร่วมนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับก็ทางบูโรก็จะติดไปด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าในกรณีเขาไม่ได้ส่งหรือว่าปล่อยยึดอะไรเงี้ยเราก็จะถูกติดคดีไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเรื่องของธุรกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องส่วนบุคคล
นะฮะ เอากู้ร่วมใช่ครับ อืม อืม ครับ ใช่ครับผม
เพราะนั้นแล้วจะกู้จะอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบให้ดีแล้วกันนะครับ
อยู่ที่ตัวท่านเองอะครับผม
ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ ห้า ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องเครดิตBUREAUนะครับ
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับผม
นะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ที่จะประกอบการตัดสินใจในการเช่าซื้ออะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรสาระดีๆยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับผม
มาแน่นอนครับผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเลยกันอย่าลืมนะครับผมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ